มาค่ะคุณยายแปรใครถึง100ก่อนคนนั้นชนะนะคะรางวัล2ครั้งนะคะ มาค่ะ
มา
ดูนะคะดูนะคะ5 1 2 3 4 5
ยายแปรเอาหนึ่งเลยค่ะมีบันได
ภาวนาอยู่ค่ะหนึ่งเลยแม่ ว้าว
นำไปแล้วนำไปแล้วขึ้นบันไดโอเค
ภาวนาภาวนา
บันไดตรงนี้ก็มีค่ะ
ไปรวด
2 1 2อีก2นะคะ
ลงเด้อลูกเด้อขึ้นไปแล้วให้ไปไกลๆเด้อให้นี้ไกลๆเล่า38แล้วติ
39 40โอเค
2นะคะ2นะคะขึ้นบันไดเลยนะคะ2ค่ะ
พอได้ดังเจ๋ทำไม
1 2เดี๋ยวก็ทันแล้วค่ะ
สั้นกับไปรวด5 1 2 3 4 5
ปลอดภัยค่ะมาน้องอุ้ม
เดี๋ยวจะขึ้นบันไดตรงนี้ให้ดูนะคะ
คอยละวิ่นน้ำหัวงูกับหางงูอยู่เดี๋ยวนี้
6ค่ะ
ไม่ขึ้นบันได
1 2 3 4 5
ไม่ได้ขึ้น
6ค่ะ
ฉิวเฉียด
สุยนะคะ
6
6ค่ะ
แม่ง1 2 3 4 5 6ว้าวแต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 วตามตามตาม
มาน้องอุ้มตามไม่ทันค่ะ
บันไดอยู่ไหนนะ
บันไดหุ่นอยู่ยัน
4ค่ะ
ไป38นะคะ
1 2
3 4โอเค
ไปทางไหนดีวะบ่เอาเด้อหัวงู4โอ้ยหอดเสน
ไปทาง68ค่ะ
1 2 3
3 4
4ว้ายแตวเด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 วตามตาม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้อ้าวเริ่มมีคาถามาแล้วค่ะ
คาถามาลึกกึกกักแล้วมาลักกักกึกแล้วมาลึกกึกกัก
4 1 2 3 4
ได้บ่ ได้บ่
ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่หัวงู
2
โอ้ย
1 2เอา
จะพ้องตามบ่ได้ท่านเธอน้องอุ้ม
อย่าไปประมาทสัตว์คุณแล้วเด้อ
4ค่ะ1 2 3
หัวงูลงไปเลยจ้าน้องอุ้มเดี๋ยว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 มายายแปรเรา ไปต่อ
ว้า
1
เงือบเดาอยู่หัน
3ค่ะ1 2 3
โอ้โหทำไมน้องอุ้ม <laughs> ไปอยู่ไกลจังเลย
จะมาขึ้นบันไดตรงนี้ค่ะ
หนึ่ง
เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ หนึ่งค่ะ สาม
สามอย่าว่าหนึ่งสองสาม
โอเคไม่เป็นไร
ปลอดภัยอยู่เว้ยปลอดภัยอยู่เว้ย
ถ้ายายเปได้สองจะได้ขึ้นบันได
ค่ะ
เลย
สาธุเด้อให้สมพรปากให้ได้ขึ้นบันไดนี่เด้อ
3ค่ะ
ค่ะน้องอุ้ม
1 2 3
โอเค
บันไดเด้อลูกเด้อ
ถ้ายายเปได้สองคือบันไดขึ้นถึง100เลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้ได้สองจบหรือเปล่าเสียวเสียวเสียวโอ้
หนึ่งสองสามสี่
โอเคมีแต่หัวงูเด้อมันยาย
มีโอกาสน้องอุ้มมีโอกาส
โอ้ยโอกาสของกับพยานดอกยุตาราง
ค่ะน้องอุ้มไปต่อจ้ะ
1 2 3 4
โอเคอยู่รอดปลอดภัย
เดี๋ยวจะมาขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ
ไปรถไปรถ
ตรงนี้เลยนะคะ
เอ้ยยายขี้คุยไปนั่นสอง
ไปต่อค่ะยายแปรแปด
หนึ่งสอง
โอเคอยู่รอดปลอดภัยค่ะ
4ค่ะ
ไปเลยจ้ะน้องอุ้ม
1 2 3 4
คือเจ้าเป็นสั้นๆเหรอน้องอุ้มถ้าน้องอุ้มได้สองบันไดขึ้นมาหายายแปรเลยนะ
ปั่นยังไงให้มันได้สอง
หนึ่งค่ะยายแปร
โอ้ย
อุ้มให้ได้สองนะ
ถึงเลยนะคะทีเดียว
เอาไปอย่าว่าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้บ่ได้จำห้าค่ะ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าโอเคอยู่รอดปลอดภัย
เฮ็ดจังได
ยายแปรระวังหัว
ก็ได้
นะ
เฮ็ดจังไดก็ได้
2
ห่วยสามโอ้ย
ไปได้
หนึ่งสองสาม
ถ้าได้สองนี้ลงไปข้างล่างอีกแล้ว
1ค่ะ
เอาคือเอาหน่อยแท้มักหน่อยเตี่ยหก
เอาเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้รอด
โอ้โห
เสียวเสียวตรงนี้แหละค่ะยายแปรน้องอุ้มตามมา
2ค่ะ
สองค่ะไปค่ะ
1 2
โอเคยายแปรห้ามได้หนึ่งนะหนึ่งกับสี่ไม่เอานะหนึ่งกับสี่ไม่เอา
สาม
สามรอด
หนึ่งสองสามต่ำแต่ว่าคันคอยต้องได้สามคุณเด็กได้สองก็ได้แต่ว่าอย่าได้หนึ่งนะได้ยังอุ้ม
6ค่ะ
ไป
เล่นอยู่นี่ละตาราง
1 2 3 4 5 6
ไม่ต้องไปหรอกกรรมการขอ
ถ้าได้หนึ่งลงเลยนะ
สองมายายแปร
หนึ่งสอง ตึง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 ตั้มตั้มตั้ม
ยายแปรต้องได้หนึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สองค่ะ
มา ไม่สิยากของนี่ละอีแม่
เอาหกเลยนะคะ จะได้ถอยหลังค่ะ
หนึ่งมาลูกโอ้ย
สี่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
โอเคอยู่รอดปลอดภัยอยู่ค่ะ
สี่
เกือบ เหยียบหัวงูนะคะ <laughs> สี่ค่ะ
สิมารอน้องอุ้มอยู่นี่ติ
หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ
สาม
หนึ่งสองสาม
ไปยายแปรเราไปหมุนรางวัลกันเลยจ้า
แต่ก่อนนี่ละมืด
โอ้โหยายแปรมาหรือเปล่าวันนี้ไม่มาเลยนะมาเลยจ้า
ไปปั๊ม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 พันมา10 บาทบ่เอาเด้อลูก โอ้
10 บาทค่ะ
ไม่เป็นไรบาทยังเหลืออีกครั้งหนึ่งจ้ะน้องอุ้มหมุนให้ยายแปรดูหน่อยจ้า
คุณยายเปขาดูน้องอุ้มหมุนนะคะ
เอา
แบงค์500แบงค์พันอย่างเดียวค่ะ
เอารถ เต่าเดา10 บาทมาก่อน โอ้
200ปลอบใจค่ะ
แค่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวคุณตัวนี้ <laughs> มายายแปรเอาให้ได้นะคะมาเลยจ้า
ปั๊บ เอาแต่สิได้แต่10 บาทนี่เต้แบ่งพัน
10 บาทของยายแปร